แต่ดูแล้วเป็นเพลงช้า
อื
เออเป็นเพลงช้าเลย
ม
ถ้าเพลงเร็วจะเป็นยังไง โอเค
นางชื่ออะไรมาขึ้นก่อนอ่ะเบิร์ดเหรอ
หมีหมี เอาตอแหลเนี่ยไม่ใช่
ใช่หมีหมี
หมีเขาไม่มีชื่อหมี
นางชื่อหมี
เหมือนเพลงแบบไม่ได้เร็วด้วยนะจากจังหวะของเขา
ใช่ใช่ มีความ
ถ้าเพลงเร็วเขาจะร้องไง
<laughs> ใช่ใช่ใช่
อ่านปากของฉันนะ ว่า อยากจะพูดอีกครั้ง ว่า และ
อ้าวไม่ชิปเบลเหรอโอ้แต่แบบชิปอ่ะ
มึงมึงก็รีบมากเลย
เอาอะไรสวัสดีค่ะบีเบลเลอร์นะคะ
สวัสดีจ้าโกโก้จ้า
โกโก้ไหนอ่ะ
โกโก้พี่สาวกิกกี้
แล้วกิกกี้ไหนอ่ะ
กิกกี้คือชื่ออีกชื่อหนึ่งของหนู
อ๋อ
อ๋
เออ
โอเค
อ
โอ๊ย
ซับซ้อน
สวัสดีค่ะลูเบลเลอร์เธอร์ค่ะ
สวัสดีค่ะลูกกะทิลิ
อืม สองคนนี้คู่กันมาหลาย challenge ส่วนมากจะแบบไม่มีช่วยเหลือกันแน่นอน
อืม
ต้องแข่ง
ต้องแข่งเท่านั้น
อยากช่วยบ้างนะเอาดีๆ
เราเป็นคนชอบฟังเพลงทั้งคู่อืมเนาะเป็นคนชอบฟังเพลง
ตั้งเตรียมโวยวายแล้วนะ
อย่าเพิ่งเตรียมโวยวาย challenge วันนี้เป็นหนึ่ง challenge ที่เกี่ยวข้องกับเพลง
อีกแล้ว
ไอ้นี่แน่เลยอ่ะที่เอาไว้คู่กันอ่ะ
อันนี้ไงเพลงเออเราเพลงทีเดียวอ่ะเพลงเสียซีรีส์อ่ะ
ทีเดียวอ่ะ
อ่าเรา
ที่แพ้หนูอ่ะที่แพ้หนูอ่ะ
เราเรา เราเคยคู่กันมาก่อน challenge นั้นใช่ไหม
ปัง ปัง
อ้าว
อะไรอ่ะ
อ้าว แล้วเธอรีบกดกระดิ่งทำไม
ได้ยินเขาว่าปังก็นึกถึงเพลงเดียวที่ผมไม่ไม่ไม่สติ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 หลบแล้ว
ขอพูดได้ไหมวันนั้นคือเป็นเทปที่นางชนะนางภูมิใจทั้งวันนะพี่ที่หนูชนะนะ
challenge ที่เอามาให้ทายวันนี้เป็นแบบเพลงดังๆทั้งนั้น คราวนี้เป็นเพลงดังใน YouTube ที่มีวิวเกิน หนึ่งร้อย ล้านวิวขึ้นไป
โอ้โห
และเป็นเพลงไทย เราทายกันมาหลากหลายรูปแบบมาก วันนี้ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่ง แต่เรายังไม่เคยทำมาก่อน ทายเพลงวันนี้เราจะให้ทายจากการลิปซิงค์
ฮะ
กติกาจะมีภาพขึ้นให้เป็นคลิปวิดีโอ
อ่า
ซึ่งอาจจะเห็นแค่ช่วงปากของเขา
อืม
เขาจะลิปซิงค์สิ่งที่จะให้ทำก็คือดูปุ๊บ ถ้าตอบได้รู้ว่าเป็นเพลงอะไรตบ แล้วตอบเลยภายใน ห้า วินาทีคำตอบที่เราต้องตอบคือชื่อเพลงและชื่อศิลปินให้ครบถ้วนและถูกต้อง
อ่ะ
ถ้าตอบอย่างใดอย่างหนึ่งผิด ข้อนั้นจะไม่ได้คะแนนสิทธิ์จะเป็นของอีกคนหนึ่งทันที สมมติถ้ามี featuring ก็คือตอบให้ถูก
ยากนะ
แต่ว่าเราไม่ได้เอาแบบ featuring ยาวยากอะไรมาบอกเลยว่าเป็นเพลงดัง และถ้าสมมุติว่าตอบผิดทั้งสองคนจะเปิดให้ดูอีกหนึ่งรอบ
ค่ะ
และมีสิทธิ์ตอบอีกหนึ่งครั้ง
ได้
ได
ถ้ารอบสอ้งไม่มีใครตอบถูกเลยจะไม่มีใครได้คะแนนในข้อนั้น
อ่านปากของฉันนะ ว่า อยากจะพูดอีกครั้ง ว่า และจะ
อ่ะมา ขอสวยก่อนเนาะขอสวยก่อนเนาะ
เฮ้ย
ตอบว่า
ทำไมหนูได้ยินเหมือนพี่ต้าร้องเพลงของ โฟร์ อีฟ เพลงอูลาลาลาอูลาลาอูลาลาของ โฟร์ อีฟค่ะ
อ่าตอบว่าอูลาล่าของ
โฟร์ อีฟ
โฟอีฟผิดค่ะ
อุ้ย
ฟังต่อ
ไม่อันนี้คลิปจบยังเมื่อกี้
ยัง
คลิปจบแล้ว
จบแล้ว
หนูไม่รู้เลยอ่ะอ่ะเพลงนี้ก็ได้สั่งได้สั่งแล้วของตาเราไทยถูกต้อง
ผิด ค่ะเพลงนี้นะมียอดวิวนะวันที่เราถ่ายทำอยู่ที่สองร้อยสี่สิบสองล้านวิว
อุ้ย
พอสค่ะ
เก่งว่ะ
ไปของใคร รักติดไซเรนไอไอพารีเอ่อ featuring แพรวา
พอสค่ะพอสค่ะพอสค่ะ
รักติดไซเรนอ่านปากอะไรวะรู้ว่าเธอยังอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นมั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 นออกมาแล้วมันลืมไปแล้วอะรู้ว่าเธอยัง
จริงใจแต่ไม่เคยจริงจัง
มันใช่เหรอวะแป้งที่มึงร้องมา
ไม่รู้
รักติดไซเรนมันมีคำว่าแค่หลับตาลงลืมตาเมื่อไหร่
อะไร เออ
เออ
แค่หลับตาลง
ลง
ลืมตาเมื่อไหร่
ไปเป็นของใคร
ไอ้ดี
เอ้ยเจอ
อ่ะ ใช่หรอ
ใช่รักติดไซเรน
ไม่ได้อยากถามแต่แค่อยากรู้ว่าเธอ
ไม่ได้อยากท
ยังไงวะไม่รู้นั่นแหละรักติดไซเรนไอพาริสกับแพรวา
เก่ง
เฮ้ยทำไมเหมือนไม่ใช่เลยวะ
ำรักติดไซเรน
ศิลปิน
แพรวากับไอซ์พาริส
รักติดไซเรนนั่นแหละไอพาริส featuring แพรวานิช
โอเค
นิชพัฒน์
ไม่ได้อยากถามแต่แค่อยากรู้ว่าเธอยังรักฉันไหม
กูอุตส่าห์ตอบให้ตั้งรอบนึงแล้วทำไมตอบไม่ได้
กูยังฟังไม่รู้เลย
ถูกต้องจ้า
แล้วคืออะไรรู้ไหมพี่ต้าอย่างเงี้ย โย
โยโย่
อ่านปากของฉันนะ ว่า อยาก
พอสค่ะ
อุ้ยไวมาก
เฮ้ย
ภาพจำปอปองปูน
ภาพจำของป๊อปปองกูล
เอ้ย
ภาพจำยังชัดเจน เหมือนเดิมทุกอย่าง
ชัดไหมมันชัดอยู่นะภาพจำยังชัดเจน
ใช่นะ เออ
มันชัดอ่ะ
ภาพจำยัง
ใช่เพราะคำว่าจำอย่างเงี้ยจำ
จำมันยังไงนะจำมันยังไงนะ
จำ
รูปปากเขาชัดเลย่
ใช
เออจำไม่ได้อะต้อง
ภาพจำยังชัดเจนเหมือนเดิมทุกอย่าง
ถูก ถูกต้อง
โอ้ย
คนที่หน้าตาน่ารักแต่ว่าอ่อนเรื่องเพลงก็ต้องทำใจนิดนึง
โอ้ยอย่ามั่นเดี๋ยวกูได้สักสามข้อเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนะ
ถูกต้องจ้า
แบบจำแบบวัวอย่างเงี้ย ภาพจำจริงอะเนี่ย
อ่านปากของฉันนะ ว่า อยาก
คัดเอ้ยพอค่ะ
รู้แล้วว่า
เฮ้ยทำไมรู้เร็วอ่ะอ่ะ
มองหน้ากูไม่มองจอด้วยอีฟ
เฮ้ยไม่ดูไพ่เอ้ยไม่ดูภาพหน่อยหรอ
รู้แล้ว
กำลังหาอยู่ชื่อเพลงอยู่ตรงไหน
ใช่ใช่ใช่
หมดแล้วเหรอ
ใช่
อ่าโอเคหมดแล้วนะ อย่างน้อยต้องตอบคนละหนึ่งคำตอบก่อนแล้วล่ะนะ
นึกชื่อเพลงไม่ออกอ่ะมันไม่ชื่อเพลงมันไม่ได้อยู่ในนี้
ให้กูช่วยปะ
อย่าไปบอกเขาอีต้าอย่าไปบอกเขา
ยังไม่รู้
ไปบางแก้ว
ไม่จริงอ่ะ
ถ้าคิดว่าคำถามเฟย์ฟางแก้วอีลูเทอร์มันจะพลาดไหม
ก็ลองดู
เออผิดค่ะ
โอ้ยก็ถูกมากเลยอ่ะ ผู้หญิงผู้ชายร้องอีฟ
ผู้หญิง
ถูกว่ะ
อันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้หลอกอันนี้ผู้หญิงจริง
พวกกี้ไลออนเหรอ
ต้องไปแล้วนะ
ขาย
ขายพวกกี้ไลออนเหรอ
ชื่อนาเนีย
ลงใจปะ
ผิดค่ะ
อยู่ภายในใจเป็นหมื่นล้านค่ะ
อยู่ภายในใจเป็นหมื่นล้านคำอ่ะชื่อเพลงนี้ปะอยู่ภายในใจเป็นหมื่นล้านคำพลอยชมพูมั่นใจของนักร้องแล้วกันแต่ชื่อเพลงไม่มั่นใจ
ผิดค่ะ
นักร้องก็ไม่ถูกเหรอไม่ได้ขึ้นคะแนนเลยเหรอ
อ๋อจริงด้วยอ่ะเฮ้ยอ่านปากคนเก่งจังวะชื่อเพลงอะไรอ่ะแต่มันไม่ใช่เลยที่แป้งพูดมาที่มันไม่เกี่ยวลมพี่ไม่มั่นแต่ว่าอาจจะใช่ปลิวพลอยชมพู
ของต่อนักร้องก่อนนะพลอยชมพูปลิว ปลิวแล้วกัน
ตอบว่า
ปลิวพลอยชมพู
ตอนแรกคิดว่าชื่อเพลงปิวอ่ะชื่อเพลงปิว
ชื่อเพลงหรือว่าเราอ่ะที่จะปิว
เออทำไมคิดว่าเป็นชื่อเพลงปิวเหมือนกันวะมึง
เออไปไม่รู้
เออปิวปิวเลย
อยู่ภายในใจเป็นหมื่นล้านคำบอกให้เธอฟังไม่ได้สักคำ
ถูกต้องจ้า
อ้าวแล้วบอกศิลปินไม่ถูก
ศิลปินไม่ไม่ได้บอกศิลปินไม่ถูกแต่บอกว่าถูกแค่หนึ่งไม่ได้คะแนน
อ้าวเหรอ
เออ
ถูก
เก่งมาก
เพลงปิวเหรอ
เก่งมาก
ถูก
อ่านปากของฉันนะ ว่า อยาก
ฮะ
สาคู
ใช่ขอใหม่ได้ปะจับไม่ได้เลยอ่ะ
รู้แล้วว่า
จริงเหรอทำไมรู้วะทำไมมันมีวิธีดูยังไงอะ
รู้แล้ว รู้แล้ว
อ่ะถ้ารู้กดก่อนจะได้ไม่เสียเวลา
เอาดีพี่แม็กเอาให้พี่แม็กฟังก่อน
อ่ะเดี๋ยวให้ฟังก่อนใช่ปะ
หนูรู้แล้ว
ฮะ
ใช้สมาธิใช้สมาธิ
อะไรวะเนี่ย โอ้ย
บอกยอดวิวให้ ยอดวิวเพลงนี้คือ สามร้อยยี่สิบหก ล้านวิว ลองไหมลองก่อน อย่างน้อยมันยังมีโอกาสอีกครั้งหนึ่ง
เอาไป
มา
ฝนตกใหม่ทีแมนดาวแล้วกัน
ผิดค่ะ
ถ้าถูกก็บ้าแล้ว
โอ้ยเพลงเหมือนถูกกูตกใจเด้อ แต่ดูแล้วเป็นเพลงช้า
อื
เออเป็นเพลงช้าเลย
ม
ถ้าเพลงเร็วจะเป็นยังไง โอเค
อีไปเร็ว
อ่ะชื่อเพลงชื่อเพลงที่รักเธอไปเลยของเอกสุรเชษฐ์ขยับเข้ามาได้ไหม
ขยับมาใกล้กัน
ใกล้กัน
ขยับความสัมพันธ์มารักกับฉันนะเธอ
ความสัมพันธ์
ที่รักเธอของเอกสุรเชษฐ์ผิดค่ะ
จบแล้วค่ะ
อุ๊ย
ไกลแค่ไหนคือใกล้เกสโนวา
ดี
อะไรที่ทำให้ตอบไกลแค่ไหนคือใกล้ตอนเพลงจบวะ
เหมือนเหมือนเหมือนเห็นคำว่ามีความหมายอย่างเงี้ย
โอ้โหแล้วสาคูมึงหายไปไหนวะ
ความหมาย จะเออ
อยากไปสาคูจริง
เอายัง
เออไม่ยังไม่รู้เลย
ไปแล้วนะ
อ่ะกดก่อนเลย
ไกลแค่ไหนคือใกล้ของคาสโน คาสโนคาแคสโนวา
ผิดค่ะ
ขอถามออกเสียงได้ไหมอะแต่มันคือเพลงนี้จริงๆ
โอ้ ย
ไกลแค่ไหนคือใกล้เกสโนวาอีกไกลแค่ไหนถ้าใกล้บอกทีอย่างเงี้ยมันมันมีอ่ะ
ใช่หรอ
นะ เออลองดู
ไกลแค่ไหนคือใกล้ของกัสโนวา
กัสหรอ อ่านว่ากัสหรอ
ไม่ใช่กัสหรอ
เออมันคืออะไรวะเนี่ย
เกเกชโนวาเออ
อีกไกลแค่ไหนจนกว่าฉันจะใกล้ บอกที
ถูก โอเคเพลงนี้นะดัง
โห เดี๋ยวพาไปฉีดฟิลเลอร์ปากนะ
โอ้ย
ยังชัดไม่พอ
ถูกต้อง
เก่งเก่งไม่ใช่เลยนะถ้าไม่ใช่อ่ะไม่รู้นะ
ถูก จ้า
โอ้ยได้ ได้ส่วนบุญอ่ะ
อ่านปากของฉันนะ ว่า อยาก
รู้นี่แหละ
ทำไมมึงรู้เร็วจัง
รู้แล้ว
รู้เอาดี
วานเกยตื้น ขอบ
วันเกยตื้นกันกันรักก็คือรัก
ยังไม่ถึงหลงก็คือหลงเลยนะ
เออ
ก็คือรักเลยใช่ป่ะ
ตอบว่านี่เลยกันนภัทร
ไม่ใช่
การกระตัดถาวร
กันกัน
กันสมาย
กันกัน
พอสค่ะ
วานเกยตื้นของกัน
ของนนท์ นนท์ไหนไม่รู้จะตอบนนท์ ตามพี่สาวมันคือเพลงนี้แหละ
เฮ้ยไม่อยากได้ส่วนบุญอีกแล้วนะ เอาจริงๆกูไม่อยากได้ส่วนบุญ อีทีเนี้ยเอาจริง
นางชื่ออะไรมาขึ้นก่อนอ่ะเบิร์ดเหรอ
หมีหมี เอาตอแหลเนี่ยไม่ใช่
ใช่หมีหมี
หมี เขาไม่มีชื่อหมี
ชื่อหมี
นางไม่ได้ชื่อหมี
เอาดิเอาดิถ้าพี่ตอบไม่ถูกตอบ
ตอบว่า
วานไกเติ้ลนักร้องชื่อหมี
หมีไหนวะ แบงค์ก็มีสิทธิ์เอาแบงค์แล้วกัน
เออ
แบงค์วานไกตื้น
ผิดค่ะ
อุ้ย
บอยไม้ชื่อบอยไม้บูมไปบูม
บูมวานไกเติ้ลค่ะ
รักก็คือรักหลงก็คือหลง
ผิดค่ะ
ตัวตัวแรกตัวแรก
กอไก่
กัน
กันกัน
โอ้ย
แรงมากโอ้นางชื่อกันกันนะ
ถูกเย้
รักก็คือรัก หลงก็คือหลง ถ้าทำชาวประมงก็คงไม่
อยู่ดีก็แบวเฉยเลย
รักก็คือรัก
เรือเรือเป็นไรอะ
ต้องทำอย่างเงี้ย
ปากเขาเหมือนจริง
นี่ถ้าไม่บอกว่าเป็นเพลงไทยกูนึกว่าเพลงสากลนะโถ่
อ่านปากของฉันนะ ว่า อยาก
ก็เอ๋ยก็ไก่
พี่พี่แบบพรจากฟ้าพรจากฟ้าเพลงพรจากฟ้าเหรอ
รู้อยู่แล้ว
ทำไมรู้เร็วอ่ะเนี่ย
ไม่รู้ไม่รู้ชื่อเพลงอะไรเลย ข้างข้าง เป็นยังไม่ออกกำลังกายอยู่เองนี่แหละ
เฮ้ยมีท่าด้วย
พอสค่ะ
จัดจัดจัดอ่ะ เพราะว่ามีท่าแต่ว่าคือรู้ว่าเพลงเร็วอ่ะแต่แบบจัดจัดเลยนะ
ไอซ์ซันโย
เพลง
ว่าคนใจง่าย
อ่าทำไมถึงตอบว่าคนใจง่าย
เขาเอาท่ามาให้
ปากปากเป็นแบบนั้นเหรอ
พี่ตาปากเป็นอะไร
ผิดค่ะ
เราต้องมั่วไปก่อนอันนึงถ้าเราไม่มีในหัวแล้วเดี๋ยวเราดูอีกรอบ
สองพันสองราตรีค่ะ
มันร้องว่ายังไงอะท่อนไหนเหรอ
ไม่รู้เพลงมันผุดขึ้นมาเห็นหน้าพี่ตามันเป็นเพลงนั้น
จินนี่จ๋า
จินนี่จ๋าเออจินนี่จ๋า
ผิดค่ะเพลงนี้นะมียอดวิวนะวันที่เราถ่ายทำอยู่ที่สองร้อยสี่ล้านวิว
แป๊บนึงนะตั้งอ่านเป็นกอเอ๋ยกอ
เออ
กออะไรอย่างเงี้ย
ไก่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 คือกัน
อ๋อ
เสียดายว่ะ
เพลงกอไก่ของโหน่งสามชาโหน่งโหน่งชิงร้อยชิงล้านอ่ะ
ผิดค่ะ
ขอตอบมาก่อนละกัน
ตอบว่า
โหน่งชาชาชา
ชื่อเพลงว่า
เพลงไก่จ๋า สายสัญญาเหรอ
ไก่จ๋า ได้ยินไหมว่าเสียงใคร
เพลงไก่ธรรมดา
เพลงไก่ของ
โหน่งชาชา
ผิด
ฮะ
ตอบตอบเลย ยังไม่รู้อยู่ดี
พี่ก็ไม่รู้แต่ว่าเมื่อกี้มันไอ้นี่เหรอมันชื่อเพลงอะไรอ่ะ
อะไรร้องยังไงอะ
ไก่ไก่เหรอ
ตัวไก่ที่แม่งพูด ไก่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 
อ่ะ
ตอบว่า
เพลงกอเอ๋ยกอไก่
ฮะก็ตอบไก่ไปแล้วด้วยเนาะ
ไก่ไก่
ของ
ป้าวิช
ผิดค่ะ
อ่ะตอบไปเลยมูเตลูของพิกซี่
อะไรที่ทำให้มึงตอบว่ามูเตลูอะ
ท่อนนี้อาจจะเป็นอ่ะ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 
อาจจะมาลองอยู่
ใช่
โอไก่ไก่
ของ
โหน่งชาชาชา
ใช่ใช่ไหม
พูดสิ
ใช่ไหม
อะไรอ่ะ
มีมีเพลงเดียว
เพลงอะไร
ไก่ไก่
ไก่ไก่
ทำท่าไง
ไก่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 
เออใช่
ตอบว่า
ไก่
ของ
โหน่งชาชาชา
ไก่ไก่ ของโหน่งชาชาชา
แต่ก็ไม่รู้ว่าของใครอยู่ดี
หรอ
ไก่ไก่
ว้าย ถูกเลย
ไก่ไก่
เอาอ่ะ
อ่านปากของฉันนะ ว่า อยาก
จบแล้วเหรอ
ใช่
จบแล้ว
จบแล้วเหรอ อะไรอ่ะ
อ่าเดี๋ยวจะให้คำใบ้เพิ่มนะวันที่ถ่ายมียอดวิวอยู่หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ล้านวิว
หุย
พร้อมค่ะ โอเค
ไป
เอาจริงนึกชื่อเพลงไม่ออก ไม่รู้
เอ้า
ไม่มีในหัวเลยอะยังจับใจยังจับคำไม่ได้สักคำเลยอะ
เหมือนเพลงแบบไม่ได้เร็วด้วยนะจาก
ใช่ใช่มีความ
ถ้าเพลงเร็วเขาจะร้องไง
ใช่ใช่ใช่
อ่ะ
อยู่ต่อเลยได้ไหมสิงโตนำโชค
อยู่ต่อเลยได้ไหม
อ๋อมีสิทธิ์
อะไรที่ทำให้ตอบว่าอยู่ต่อเลยได้ไหม
ไม่รู้ว่าวิเคราะห์จากแบบความดังของเพลง
อ่าแล้วมันนึกถึงเพลงนี้ขึ้นมาเลย
ก็แบบมีความโยกแบบ
อ่าผิดค่ะ
เอ้ยไม่ได้จริงไม่ได้ต่อต่อให้รู้ว่าเป็นเพลงอะไรก็ไม่ได้อันเนี้ย
มึงพูดมาเลยถ้ามึงไม่ได้อะ
เรากดแล้วเราต้องตอบแล้ว ห้าวิกูไม่มีความหมาย
ยอมยอมแพ้ตอบอื่นก็ได้
เอาตอบมาตอบมา
ขอใจเธอแลกเบอร์โทร
นี่
ของหญิงลี
ผิดค่ะ
คันหู
ของ
จ๊ะ
ผิดค่ะก็คือตอนนี้แต่ละคนก็คือไม่ยอม
ใช่
เออ
แต่เดี๋ยวเราจะได้ดูอีกรอบนึง
เรายอมซื้อเวลา
ตอบไปก่อน
ตอบมาก่อน
วัดปะล่ะ
ของ
โฟร์ เอฟ
เขารักเธอเท่าไรฉันรักเธอมากกว่า
ผิด
ถ้าเขาบอกถูกค่ะ
ไป ไปสักเพลง
อยู่เหรอ
อยู่
มีคำว่าอยู่เหรอ
ก็ฉันเห็นปากพี่ตาพูดว่าอยู่อ่ะพี่ตาชอบกามิกาเซ่อาจจะมีกามิกาเซ่มาสักคนหนึ่ง
มิกาเซ่อะไม่มีทางเอามาเพราะว่าเขาเก็บค่าลิขสิทธิ์เรา
ใช่จบนะ
ตอนนี้เพลงนี้มา ของนนทนนท์เพลงพิง
อ่า
ยี่สิบสองล้านวิว ดูดูเมื่อเช้าตอบแล้วไม่ตอบ
พิงค่ะของนนทนนท์
ผิดค่ะ แม็กกี้ก่อน
ตั้งตั้งจุดบังจับใจแค่ ไม่รู้ทำไม
อ๋อไม่รู้เหมือนกัน
มันมีคำว่าไม่รู้ทำไมแต่มันมีเพลงที่มันมีคำว่าไม่รู้ทำไมแต่ว่าเพลงอะไรมันมีคำว่าไม่รู้ทำไมวะแต่มันมีแหละ
จับ
หนูว่ารู้แล้วแต่หนูไม่รู้ชื่อเพลง
ตอนทุกคนเริ่มไม่ดูจอแล้ว
เนี่ยกูว่ารู้แล้ว
รู้แล้ว
ไม่รู้ชื่อเพลงเหมือน
ไม่มีไม่มีอะไรเลยอ่ะไม่มีอะไร
ศิลปินหญิงอะศิลปินหญิงนะปัจจุบันอิง
รู้ป่าวว่าคิดถึงอิงเหมือนกันเลยอ่ะตอบเลย
ตอบเลย
สายตาหลอกกันไม่ได้
สายตาหลอกกันไม่ได้
ของคุณอิงค์วรันธร
ผิดค่ะ
อิงถูก
อิงถูกเพราะว่าเขายิ้มแล้ว
มีเพลงอะไรวะ โบแดงแสลงใจ พาเมล่า
เห็น โบแดงแสลงใจของพาเมล่าเบลเดน
เฟรมเฟรมวันเดอร์เฟรมแล้วเพลงชื่ออะไรวะ
โอ้ยมันคือชื่อเพลงอะไรอะจำได้แต่
เงียบเงียบเงียบ
อุ้ยฉันไม่รู้ชื่อเพลงอะอะอยู่ดีๆก็หายวันเดอร์เฟรม
ผิดค่ะ
นาง featuring กับใครอ่ะ
ไปเลยปะล่ะไปเลยมา
ไปแล้วนะ มันมันไป
ไป
อยู่ดีๆก็หาย ชื่อเพลง
ของ
Wonder Frame featuring ยังโอม
ผิดค่ะ
ชื่อเพลงอะไรวะ
เพลงชื่อเพลงอยู่ดีๆก็หายไลน์ไม่ตอบ
ไม่ก็กูก็ตอบอยู่ดีๆก็หายเนี่ยก็นึกว่าชื่อเพลงนี้
ไลน์ไม่ตอบได้ไง อยู่ดีๆก็หาย Wonder Frame featuring Fucking Hero
อยู่ดีๆก็
ของ
Wonder Frame featuring ยังโอม
และขโมยยังโอมกูไปด้วยแน่เลยเนี่ย
เรารู้อยู่แล้วป่าวว่า featuring ยังโอม
ไม่รู้
ชิบหาย ถ้าตอบ featuring ไม่ครบไม่ให้นะครับ
Wonder Frame Wonder Frame featuring ยังโอม
คำว่าขโมยจะติดตัวมึงไปนะ
อยู่ดีๆก็หาย ไลน์ไม่ตอบ
ถูก
ไม่เห็นกับภูมิใจเลย หนูไม่ภูมิใจนะ
อยู่ดีๆก็หาย
อ๋อเหรอ
อยู่ดีๆก็
ไม่มีหายหรอ
ไม่หาย
อ่านปากของฉันนะ ว่า
สนุกนะง่ายด้วย
ง่ายใช่ไหมง่ายสำหรับบีอย่างงี้ใช่ป่ะขิงไม่หยุดเลยเนาะ
จริงแต่แค่ไม่รู้ชื่อนักร้อง
ขอได้ไหมอยากให้นางชนะนางชนะคือนางขิงทั้งวันจริง
ไม่หรอกเลย
พอกลับไปที่โต๊ะทำงานคือพูดไม่หยุด
ๆพี่แม็กส่งหนูหน่อยดิจริงเหรอพี่แม็กแล้วมันจะพูดให้ทุกคนได้ยินจริงเหรอหนูชนะเหรอหนูเก่งใช่ไหม
แขน แขนที่โดนโตไป หนูว่าเพลงอ่ะเลือกมามันรู้จักอยู่แล้วแต่ว่ารูปปากคนใบ้ต้องไปฉีดฟิลเลอร์
ต้องฉีดหน่อย
ต้องฉีด
ยังไม่ชัดมาก
อ่าต้องแบบให้อูมอีกอวบอีก
อวบอีกใช่สนุก
เออ
สนุกตรงปากเขานี่แหละ
สนุกตรงที่ได้แซวพี่ต้า
หับจำ
พับจำเนี่ย
เออ
ถ้าเห็นได้เลยพับจำ
เออนี่เป็นปากป้าเขาน่าอยากดูปากใคร
ปากพี่เต๋อแล้วกัน
อุ้ยทำไมถึงอยากดูปากเต๋ออะ
น่าจุบ
เห็นมีลองซิขอสักลองสักเพลงหนึ่งลองสักเพลงหนึ่งให้ให้คนดูทาย อย่างก้มหน้าอย่างก้มหน้า ส้มตำ
เพลงอะไรนะ
ส้มกินจุ๊บจิ๊บ
แต่เพลงนี้เพลงอะไร อ๋อ มึงคลายลิ้นก่อน
ลิ้นลิ้นมันแบบจะจุกปากอยู่แล้วพี่ ไอเบนเพลงอะไร
ฉันเป็นกระเทยแล้ว เอ้า
คัดดีกว่าวะ
คัดพอคัด
เออมารู้ตัวถูก
อะไรนะอะไรนะ
มารู้ตัวว่าอะไรวะ
ถ้าใครรู้ว่าคือเพลงอะไรให้คอมเมนต์มา
เออ
อ่านปากของฉันนะ ว่า อยากจะพูดอีกครั้ง